ยิงลงได้เลยนะครับยิงลงได้เลย ไม่ต้องรอนี่ยิงลงให้แน่นได้เลย
เอ็นแคมมันจะใส่
โอเค
เป็นแคมตัวสุดท้าย
อ๋อ ปรับขวาไว้ครับปรับขวาไว้ให้น้อง
มือประคองมันนิดนึง
นะครับ ครับ
โอเค ขออีกแผ่นหนึ่งไอ้ตัวนี้รูด
แนวนี้ครับแนวนี้
รูดชนเลย
นะครับเล็งให้ตรงกับเชือกเอ็นแล้วเจาะเลยครับผม
ชนเลย เอาแผ่นต่อไปครับ มือประคองด้วยมือประคองไว้ด้วย
เอาเลยฮะ
ต้องดันไว้ด้วยมือประคองไว้ด้วย
มันไม่เท่ากันดึงรางออกมาไม่เท่ากัน
วันนี้เรา
เออนั่นแหละอยู่ไหม ตัวนี้ หมดยัง
ตรงแล้วนะเมื่อกี้ตรงแนวแล้วนะครับเดี๋ยวขออีกทีครับ
เดี๋ยวกันแล้วนะประคองไว้หน่อย นะฮะให้เข้าก่อน
โอเคครับเจาะเลยครับ
เราต้อง
เจาะเลยครับมาร์ค
มันเข้ามาอย่างนี้
โอเคครับ
ไม่ใช่ที่ต้อง
ครับผมเยี่ยมครับ
ถูกแล้วถูกแล้วพอมันจะเคี้ยวเกี่ยวสองเคี้ยว
ครับ
เอาไหม ธรรมดาเขาหลบนะ
โยกไปแล้วโยกกลับครับโยกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนตามเกลียวครับ นั่นแหละครับ
เออ
เอาไหมครับ
ใช่ตัวนี้แกนเก้าตัวนี้กดป๊อก ป๊อก มันก็ใส่ตรงนี้ใส่เข้าไปเกี่ยวข้าง นี่ แล้วก็มือกดประคองอย่าไปบิดมันอย่าไปบิด
ครับ
นี่ถูกแล้ว
ขวานกระเบื้องครับถูกต้อง
ดึงขึ้นนิดนึงดึงขึ้นนิดนึงตกขึ้นนิดนึงถูกแล้วโอเค ดันดันให้สุดดันสุดโอเค
ไม่ติดไง เกลียวยังไม่เกาะ
ข้างข้างไม่ให้บนบนช้าเร็ว ข้างข้างข้างไม่ให้ตัวบนตัวข้างข้างบนมัน เออ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ขออีกแผ่นนึง ตรงมาเลย ผมเข้าใจแล้วเนาะเดี๋ยวล็อก
หยุดเจาะน้ำใหม่เจาะน้ำใหม่
นี่เดี๋ยวตัวเอ็นใส่เดี๋ยวเพราะมัน
เคาะใหม่เคาะใหม่
ใส่หมดเลยปะ ใส่หมดเลย
อ๋อครับ
ด้านเหรอครับด้านนู้นไหม
อันนั้นถูกแล้วถูกแล้ว
นะครับ
ถูกแล้วถูกแล้วใช่เอาใส่ไว้ด้านล่างไปต่อ
ตรงรูที่เจาะไหมฮะ
ตรงนี้ตรงที่ต่อพอดีจะใส่ยาก ใส่ตรงด้านล่างตา
ตึงมือนะครับ
ลองดูแล้ววิธีนะเห็นกันทุกคนนะครับ นี่อีกแผ่นมาเลยครับ
อีกแผ่นหนึ่ง ปิดท้าย ไม่ถึงนี่
ได้เลยครับข้างล่างทำต่อได้เลยครับ
เกี่ยวได้ไหมเกี่ยวตรงกลางได้ใส่เลย
แผ่นสุดท้ายเลย
มีชื่อ
ส่วนใหญ่มี
รางนะครับรางเราต้องต่อเห็นไหมครับเอาตัวต่อรางมาเลยครับ
เบาๆค่อยๆเด้ ทุกอย่างโอเคใส่บิดเอ็นเลยเอ็นเลย เหมือนกับตัวเมื่อกี้เหมือนกับนี้เบ็ดเลย โอเค โอเค นั่นถูกแล้วถูกแล้วโอเคล็อกไป พอมันจะมีเขี้ยวดันนั่งนิดนึงดันนั่งดันนั่งเออนั่นแหละ เสมอเสมอ เขี้ยวนั่งตัวบนตัวบนตัวบน
เอาครับต่อเลยครับต่อรางอุปกรณ์
เสมอตัวบนอ่ะ
หกเหลี่ยมนะครับ
ดันให้เสมอ นั่นแหละ
ครับหกเหลี่ยมครับ
งั้นมันจะลั่น
สว่านหยิบสว่านให้หน่อยครับ
อันนี้ก็อยู่ขึ้นกับเราแล้วว่าเราจะต่อแผงทำอะไรจะอนุกรม
ความสูงเดี๋ยวเราจะวัดด้วยเชือกเหมือนเดิม
ลองขึ้นไปเหยียบคนจากนี่ สไลด์ลง
ปกติใส่อยู่ที่เมตร
เอาตามคาน
เดี๋ยวดูต่อรางก่อนนะฮะให้เขาต่อราง
ใช่
โอเค
ได้ตามแปลเลย
แบ่งครึ่งฮะแบ่งให้ได้ครึ่งเลยฮะแล้วก็ล็อกเลยครับ
ตัวไหนเอ่ย
มันไม่กว้างไปกว่านี้อยู่แล้วครับ
ส่วนมากกี่เมตรไม่เกินเมตร
เอียงนิดนึงครับเอียงนิดนึง
ตอนนี้จะมีอีกแนวนึง
ครับ
ก็สร้างรางอันนี้อีกแนวนึง ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
โอเคต่อรางเสร็จแล้วนะครับเสร็จไหมครับต่อราง
นี่เป็นแปรแล้ว
ต่อรางแน่นหรือยังครับ
หรือเนี่ยสามารถเหยียบบนนี้ได้เลย เหยียบตรง จะยากสุดคือการ
โอเคไหมฮะตัวแรกได้ไหม ตัวที่สองขันขึ้นไปให้ได้เส้นครับ
ดึงเส้นนะฮะวัดระยะห่าง นะครับตีเส้น ดึงแล้วส่วนยึดไม่ยากแล้วง่าย
ได้เส้นไหมครับ
อ่ะทายเลยพี่
ครับผม
ใช่ครับดึงเส้น ดึงที่หัว
โอเคไหม
หรือว่าดูให้มันเท่ากันเท่ากันไปเรื่อย
ก็รู้สึกก็
ว่า พี่ๆหลายอย่างกรณีของพี่วีเหมือนกัน กรณีเจอโจทย์ลูกค้าที่หลังคาทรงโค้งนะครับ หลังคาทรงโค้งเนี่ยเนื่อง มันไม่ได้เป็นองศาลักษณะแนวระนาบอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะทรงโค้งเลยเป็นอาคารที่เขาเล่นระดับความสวยงาม อย่างเช่นพวกสนามฟุตบอล สนามอะไรเงี้ย ตัวเดียวที่มีทางออกนะครับ ก็คือ เนี่ยครับปรับระดับเอา
ได้ไหมเข้าใจได้ไม่ได้ไปช่วย
ช่วงที่มันมีลอนโค้งบ้างเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้ปรับความสูงต่ำให้แตกต่างกัน ใช้ขึง N เพราะฉะนั้นระดับความสูงของตัว L เนี่ยกับตัวพื้นหลังคาเองจะไม่เท่ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อบังคับเพราะว่าทางหลังคามันโค้งเป็นลักษณะเป็นแบบโค้งมนนะฮะ
อ๋อเอียงไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปซีเรียสมัน นะจริงๆเวลาเอียงอ่ะพี่ผมมีเทคนิคพี่คลายตัวนี้ช่วย
อันนี้มันมีทางเดียวที่จะเลือกได้จริงๆก็คือต้องใช้วิธีการนี้
คลายออกเลยครับครับ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่สามารถใช้ได้เลย
เพราะว่ามันอยู่ด้วยตัวนู้นแล้วครับ
ตอนนี้รอดูผลงานของพี่กิติพงศ์ที่นครสวรรค์อยู่แกจะใช้ตัวนี้ปรับระดับ
พี่คลายเลยครับคลายให้เยอะเลยครับให้รวมเลย
เดี๋ยวถ้าได้ ให้
เห็นไหมฮะจะง่ายขึ้นแล้วไหมฮะ คลายให้รวมเลยครับแล้วให้พี่ใส่ตัวบนให้ได้ก่อน
เลื่อนไปให้ตรง
นะครับเราจะเห็นจากปัญหาหน้างานนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรเก็บไปนะครับข้อมูลนะครับ ต้องการประแจอะไรครับ13
ไม่แรกๆเรายังไม่ชิน พอจากครั้งแรก
13ครับ13
มันจะเกี่ยวปัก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 
ครับเอาตัวนี้ดึงขึ้นไปเลยครับ อีกครับอีกครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้มันก็ต้อง simulate แล้วแหละคือ
อ้าวครับผม
แต่อย่างเงี้ยโอกาสทำร่วมอีก ต้อง
อ้าวได้ครับได้แล้วได้เลยครับ
ให้เราเห็นภาพก่อนว่า มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเวลาเห็นที่เขาติดวางวางวางเนี่ย แต่จุดยากจุดไหนเราก็ได้ปรับแต่จริงๆอะทักษะพวกนี้มันเกิดจากการทำบ่อยๆ ใช่ครับ
จะเห็นแนวมันจะมีแนวล็อกอยู่ใช่ไหมฮะให้สุดแนวล็อกนั่นแหละครับนั่นแหละครับล็อกเลยครับ
นี่จับเลย
และแน่นไม่เป็นไรครับแน่นไม่เป็นไรเพราะเราเดี๋ยวจะมีตัวปีตัวนี้เป็นตัวช่วยอีกตัวนึงครับ
มือประคองไว้งั้นเอานิ้วประคองไว้งั้น
ครับ ครับอันนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราดูบน
มันก็ไม่ทันทีเวลาไป
ครับอันนี้จะมีตกนิดนึง
อยากไปเห็นตอนหน้างานที่เขาทำแล้ว
นิดนึง
แต่เร็วมากเนี่ย
ไม่เป็นไรจริงๆในทางปฏิบัติควรจะใช้ตัวนี้แล้วก็ขึงแล้วก็
ขยับได้ครับ
ยังขยับได้อยู่นะ แถวล่างครับถึงเชือกตรวจสอบนะครับถ้าไม่ตรงแก้ไขตอนนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นขึ้นแล้ว เป็นไงครับ ตรงไหนตกครับ ตรงนี้ตกนะครับวิธีการแก้นะครับ จะเห็นน็อตตัวใหญ่ที่เราเป็นน็อตหลักนะครับคลายน็อตเบอร์15ออกครับขอประแจด้วยครับประแจมีมาแล้วขอนะครับ ครับ คลายเลยครับ ตัวที่สองพี่ต้องขยับด้วยนะครับช่วยกันครับ ขยับเลยครับใครครับคลายให้หลวมก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจะดันมันขึ้นไปครับ ตัวถือให้ตึงครับ ครับขยับเลยครับ ขึ้นไหมครับ เราขันด้านล่างแล้วจะขึ้นไปเองครับ ได้ไหมฮะ อันที่สองได้อันที่สามขึ้นไปยังครับ อันที่สาม ได้แล้วครับโอเค ครับล็อกตัวบนเลยครับ นั่นแหละครับจบแล้วโอเคขอบคุณมากทางนี้ต่อตรวจสอบ
โอ้โหอันนี้โค้งเยอะเนาะ
นะครับ อ้าวโอเคฮะอันนี้เราเจออะไรโอ้โหโค้งเยอะมากเลยตัวที่สองกับตัวที่สามครับไม่ตัวที่หนึ่งไม่ยุ่งครับ ครับคลายตัวหลักครับผม ประแจตัวครับสุรยุทธ์ครับ ขอประแจเลยครับเบอร์15ครับอยู่ที่ใครขอครับ ขันเลยครับ ขันเลยครับเบอร์15ขันเลยครับขันเลยครับ
ขอนิดนึง
ครับ
ครับทำไมถึงต้องทำให้มันตรงๆทราบไหมครับ แล้วทำไมถึงต้อง ให้เป็นแนว มันมีผลนะครับถ้าเกิดว่าเราทำเบี้ยวเนี่ยครับรางเบี้ยว
อ่ะตัวล่างขึ้นไปเรื่อยครับ
ตอนที่เรายึด end clamp mid clamp ลงไปเนี่ย มันจะไปกดให้แผงเนี่ยเสียทรงนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ แล้วข้อที่สองก็คือแผงมันจะติดไม่แน่นนะครับ
โดนเชือกครับโดนเชือกอย่างเดียว ครับขันไปเรื่อยครับ
ถ้าเกิดติดไม่แน่นขึ้นมามีผลที่มันจะทำให้มันปลิว หรือว่าหลุดได้นะครับเวลาใช้ไปสักพักหนึ่ง
พอครับอีกพอแค่เนี้ยพอเลย
แล้วเรื่องแผงเสียทรงมันก็จะมีผลทำให้เซลล์แตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย ถึงมันจะร้อนนิดเดียวก็ตาม
ร้อนเยอะนะครับ
ตอนนี้ไม่นิดแล้ว
เยอะนะครับอาจารย์โอเคครับมาเลยครับแผงมาเลยครับ
<laughs> ถ้าทางจะไม่นิดแล้วตอนนี้
ต้องกินเหมือนที่แมนบอกอะ กินกันแดดกินได้ไหม
เดี๋ยวมันไม่เหมือนของจริงคุณนุช
ขอแผงร้อนนะครับ ขอแผงร้อนมาก ไม่ทันแล้ว
ปล่อยเลยพี่โกเมนปล่อยเลยครับทางนู้นเข้าเลยครับ เอาสายมาด้านนี้นะครับ junction box ส่งมาทางนี้นะครับ จริงๆต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนสองท่านนะครับ
เดี๋ยวไม่เหมือนจริงนะครับ ต้องยืนข้างบนนะครับ ตอนอยู่บนหลังคาจริงนี่ต้องยืนบนหลังคาเลย
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆต้องอยู่ข้างบนฮะ
<laughs> คือตรงโซ่นะฮะตรงที่เป็นช่องที่มีเป็นเล็กๆนะครับจริงๆแล้วควรจะอยู่ข้างบนนะฮะอันนี้
ต้องอยู่ข้างบนครับ
เรามองในเชิงของการที่น้ำเข้าหรืออะไรมันจะได้ไม่เป็นผาดหรือ ที่รองรับน้ำครับ
น้ำโฟลว์
มันจะได้หลีกเลี่ยงเรื่องการช็อตการซึมการรั่วอะไรเงี้ย ครับผม
อันนี้เราที่ต่าง
ต้องขอบคุณพี่วีครับ
ครับ
ที่ถูกครับถูกต้องเลยครับ junction box นะครับเวลาติดตั้งจริงๆเราต้องอยู่ด้านที่สูงกว่านะครับแต่อันนี้เรา ตีต่างว่าอยู่ด้านล่างเพื่อการต่อเดี๋ยวเราจะต่ออนุกรมเพื่อจะวัดโวลต์นะครับ
ตัวไข่ไม่อยู่ ขอพิษแคมป์ด้านบนด้วยตัวหนึ่ง ที่เอาตัวสไลด์ออกก่อนก็ได้ครับ ตัวที่มันปรับ
จริงๆต้องเอาไว้ด้านบน ครับใช่ครับ
แล้วก็พี่ก็ปรับระดับเพราะว่า บางทีเราไม่รู้ว่าแผง
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเล็กตัวปรับ
มิดแคมป์ ไม่มี ก็คือเขาจะไปวางเรียงกันแล้ว อันนี้เป็น
ใช่ครับ
ไงนี่ครับ mid ก็อยู่ตรงกลาง end ก็คือหัวท้ายนะครับ โอเคครับ คืนไมค์ให้คุณเก่งคุณเก่งไปไหน
จริงๆอ่ะ
ไปถามป้าแจมา
ครับทำเวลานิดนึงครับ end clamp หายครับ ขอ end ครับ
อยู่นี่ครับ
จริงๆ
แล้วก็เลื่อนให้พอดีกับแผงครับ อีกครับต้องเลื่อนไปสุดเลย
โอเคครับ เกือบสุดเลยครับพอดีเฟรมตัวนี้บางนะครับ ครับ ก็ยังไงขอให้ end clamp ได้ก่อนแถบหนึ่งนะครับ พี่เดี๋ยวสอดเข้าก็ได้พี่เอาไปใส่ด้วยกันข้างนอก
ประมาณนี้
อย่าบอกนะพี่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะตี ของพี่นะเนี่ยโอเคฮะ
ผมว่า
ผิดใช่ไหมฮะ
ผิดใช่พี่
จริงๆแล้วมันผิดนะฮะ
ตอนนี้เป็นของฝั่งโน้นของล็อก แต่ว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไม่เหมือนไอ้เนี่ยของผมอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
มันมีคนละสองตัวเพราะพี่แกไม่เห็นมาใส่
ตัวบนอยู่ไหนเอ่ยขอดูที่
ไซส์คนละไซส์
ตัวปิดมีป่ะ
มีเดี๋ยวจะเอาอยู่ฝั่งนี้อะไร ใช้สี่ตัวเอง สี่ตัวเอง แต่หายไปสอง
โอเคฮะที่ต่าง
อันนี้เวลาเยอะกว่านั้นตั้ง3 เท่าตัวเนาะ ฝั่งอันนี้กับฝั่งอันนี้ แป๊บเดียวเสร็จ
โอเคครับล็อก end clamp เสร็จแล้วก็ใส่ mid clamp ตามมาเลยครับ
เพราะว่าลาน สังเกตตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ จริงๆมันต้องมันเป็นแน่นเลยทำไมเราคล้องไม่ได้ จริงๆต้องลงแล้วเข้าได้เลย
แผ่นริมเราจะไม่ดันนะเราจะดันผ่านเข้า ไปครับถูกต้อง นะครับดันเข้ามาครับดันเข้ามา เข้าอีกนะ ไม่อยู่ เป็นให้ ต้องให้สุดเลยครับสุดล่างครับ ให้สุดเลยครับเลือก ไลท์ สไลด์ให้สุด
ร้อยสไลด์ไปนี่มันยังติดเลย ใช่ใช่ มันจะติดนิด มันจะสูงนิดมันไม่ติด
ยังไงพี่
ครับ อะไรนะ
ยังไงเรา
แดดร้อน
ผมเข้าไปหลับมาตื่นแล้ว
แดดดีจริงว่ะ
แดดดีสมชื่อเลยใครเป็นคนตั้ง
เออ ใช้ได้เลย
แดดอย่างเดียวไม่พอร้อนอีกต่างหาก
นี่ถ้าวิศวะไม่ขึ้นมาบนนี้จะไม่รู้หรอกว่าช่างอะเขาลำบากขนาดไหน เนอะ ได้แต่ชี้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 เลย ต้องให้วิศวะขึ้นมาเอง พี่เป็นไงพี่ช่างลำบากเนอะ
วิศวะเขาก็จะบอกว่าไงว่าพี่เคยเป็นมาก่อนน้องน้องอดทน
เออพี่ไปลองมาแล้ว
พี่ เคยมาก่อนพี่ผ่านมาก่อน
ไม่ไหวร้อน
แสดงว่า ไอ้นี่อุปกรณ์ชิคโคไม่ดีไม่กันแดด
ไม่กัน <laughs> คนอาจจะตายก่อนแดด
อ๋อ เฮ้ยถ้ากันแดดประสิทธิภาพมันก็ลดลงเลยคุณหนุ่ม
อ๋อเอาแดดใช่ไหม บ้านแดดดีอะสมชื่อเลยอะ
แต่ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับถ้าใครซื้อขาของคิโก้เนี่ยนะครับ คุณต้องขอประแจเบอร์
เบอร์ 7 นะครับ
7 มานะครับไม่งั้นคุณอย่ารับของ
ลูกบล็อกลูกบล็อกลูกบล็อกเบอร์ 7
ไม่งั้นคุณอย่ารับของเขานะครับ
บล็อกเบอร์ 7นี่ผม
ถ้ามันจะมี
หามาจะมาเอามาแถมอยู่
เดี๋ยวเขาจะวางยาคุณไว้นะครับ
เอาปกติมีให้เหรอ
เพราะผมโดนมาแล้วครับ
ไม่ แล้วส่วนใหญ่บ้านเราจะพก
ต้องไปซื้อตามตลาดนัด
เลขคู่ เพราะบ้านเขาพกเลขคู่แต่ช่างที่เขาซื้อชุดใหญ่เขาซื้ออยู่แล้ว
เบอร์7ใช่ไหมเอ้ยช่างดาวเทียมก็มีเบอร์7นะพี่
ไม่มี ไม่มี คุณโกเมไม่ต้องไปหาเลยหาทั่วคลองถมก็ไม่มี
ฮะ
ก็แต่ว่าทางฝั่งรู้สึกช่างทั่วไป
เสร็จแล้วไปพัก
แต่ตรงนั้นหายาก
หายากหายาก คุณต้องแถมให้อ่ะมีหน้าที่ของคุณ
เคยหาแล้วผมเคยถามโรงงานที่จริงว่าทำมาให้เลย
ใช่
ให้มาหาเลยแล้วว่าจะเอามาจ่ายขายให้เราว่า
ต้องแถมไม่ได้หรอกครับบางทีคนไม่รู้นะซื้อไปครั้งแรกอ่ะ
หาลำบาก
เทส ไปน็อกหน้างาน
แต่ส่วนใหญ่ก็ ผมส่งไปไม่ยังไม่เคยติด <laughs> ยังไม่เคยติดปัญหาว่าไม่มี
ต้องทำเองนะพี่ ต้องหาเหล็กมาเจียเอง
เนี่ยพรุ่งนี้เอ้ยวันจันทร์นี้จะขึ้นไปอีก 300K ที่เชียงดาวอีกรอบที่สองเอาไปแล้วรอบแรกว่า700
มีบ่นบ้างไหมพี่
เขาช่างพวกนี้เขาผ่านเขามีอุปกรณ์อะไรมี
ไม่บ่นเลยเหรอ
แล้วเป็น
เขาติดเขาติดมา
metal sheet หรือเป็นมันคู่
เราคู่ครับนี่เลยตัวนี้เลย
อืม แสดงว่าเขาโดนมารอบหนึ่งแล้ว
นี่เขายังส่งรูปเขาส่งมา
เขาโดนคุณไปรอบหนึ่งแล้วไง
เขาใช้ <laughs> ไม่เคยใช้ของผมเลยในครั้งแรกของเขา
สอง เราก็เพิ่งรู้งานไงพอเขาจะเตะแล้วเราก็ทำเป็นเดินไปดูงานแล้วก็เตะตี
โอ้รู้จังหวะเนอะ
ทีมที่2ใกล้ยังครับทีม A ทีม A ใกล้ยังครับ
คุณโนอยู่ใกล้ๆเขาหน่อย
เป็นยังไงครับบ้านแดดดีเป็นไงครับ โอเคครับขอบคุณครับ สำหรับทีม B ที่พักนานแล้วนะครับ
ไปลื้อ
เชิญครับ หรือแผงของรอนคู่นะครับเอาลงนะครับ
งานสองเท่าเลยนะเนี่ย <laughs> ทั้งรื้อทั้งติดเลย
ใครอยากจะถ่ายรูปถ่ายก่อนนะ
ครับใครจะถ่ายรูปตอนนี้เชิญนะครับถ่ายได้เลยนะครับ
อ๋อผมไม่ได้ทำหรอกผมไปแอบถ่ายรูปแล้ว อ้าวพี่สวัสดีครับ
เยี่ยมแล้ว
พี่เก่ง
เยี่ยมแล้ว
พี่เก่ง รุ่นที่3
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
เป็นไงบ้างครับปฏิบัติจริงเป็นไงฮะ กว่าจะได้ตังค์เขา
ทำให้เรา
คนที่บ้านจะรู้ไหม
ทำให้รักช่างขึ้นเยอะเลย
นะครับ
รับอย่างเดียวใช่ไหม
นะ คนที่บ้านจะรู้ไหมว่าเราเหนื่อยขนาดไหน
นี่ยังไม่ได้เคเลยนะ
นะฮะ
4 แผ่นเนี่ย
แค่4 แผ่นในออฟกิจเล็กๆเนี่ยนะฮะ ก็หอบแล้ว นะครับ
ถ้า 1K นี่เป็นไง
ก็สนุกดีครับ
แล้วทำไมที่คุณถ่ายคุณโหนกถ่ายในวิดีโอคลิปเมื่อกี้มันดูง่ายอย่างเนาะ
โอ้ง่ายมากเลย แดดก็ไม่ร้อนเลย
จะเห็นจากการปฏิบัติหน้างานสังเกตไหมฮะว่าวันนี้เราติดขัดอะไรบ้าง เครื่องมือเห็นไหมครับว่าเครื่องมือวันนี้จริงๆเราตั้งใจให้ไม่พร้อม
วันนี้ตั้งใจ
ตั้งใจครับ เตรียมมา2 อาทิตย์
เพื่อจะให้เขามีความรู้สึกว่าถ้ามันขาดแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ หายตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วครับ ให้เตรียมไว้2 อาทิตย์นะครับพี่ นะครับ พอลงมือจริง หาไม่เจอ นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับแล้วที่เราได้วันนี้สังเกตไหมฮะ เราเจอปัญหาหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะกระเบื้องรอนคู่เราจะเจอเยอะกว่าแต่เราติดออกมาแล้วเรียบร้อยไหมครับ เราจะช้าตอนขั้นตอนการติดตั้งนิดนึงนะครับของทีม B นะครับเข้าใจการต่ออนุกรมเป็นอย่างดีนะครับพอทำเสร็จปุ๊บต่ออนุกรมปั๊บนะครับ อันนี้คือถูกต้องนะครับ เอาออกหมดเลยครับ ไม่ครับผม แบตหมดครับหรือเปล่าโอเค นะครับโอ้อันนู้นติดไวแถมลื้อก็ไวนะฮะ ฝั่งนี้รีบเร่งมือนิดนึงครับ ครับจับแผงจริงๆผมมีถุงมือนะแต่ผมว่าจะแจกพรุ่งนี้ก็วันนี้ ร้อน ขอบวางตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ได้เลยครับ ทีมเอเร่งมือนิดนึงครับเร่งมือนิดนึงครับ
วางแผงต้องวางแบบไหนครับ ทำยังไงครับ คุณหมดบรรยายเลยครับ
เอาหน้าทับกันก็ได้ครับเอาหน้าทับกันก็ได้ครับ เอาหน้าแผงทับกันก็ได้ครับ
เราซื้อยี่ห้อนี้เราต้องขอ
มันตัดเลยครับ
บล็อกเบอร์ 7จากคนขายทันทีเลยนะครับ
ครับเอาออกเลยครับเดี๋ยวจะให้ใส่ใหม่ครับ จับบนครับจับบนครับ จับบนในตรงที่ว่าไม่มีเกลียวนะฮะจับนี่เลยครับล็อกให้แน่นเลยแล้วก็ขันออกเลยครับใช่ถูกต้อง ครับ แล้วก็เดี๋ยวถอดเสร็จแล้วก็พักมีบรรยากาศ เป็น ประมาณนี้นะครับที่เห็นนะครับถามว่าตอบโจทย์หรือยัง2 นิ้วเต็มนะครับ
กี่แรงมาครับ
ตัวนี้110 โวลต์ก็คือ
อ๋อ 110
ครับ หนึ่งแรง ครับ
เป็น DC ใช่ไหมครับ
เป็น DC ครับ เป็นไงฮะสำหรับ
ต่อตรงใช่ไหมครับต่อตรง
มี controller ครับ แต่ว่าไม่มีอินเวอร์เตอร์ครับ ไม่มีการแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่า DC ก็ตอบโจทย์ เราเก็บตังค์เราได้เหมือนกัน นะครับ
อันนี้ลึกเท่าไหร่
อันนี้ที่ลึกนะฮะตอนนี้เราดูดอยู่ที่ 25 เมตรครับ นะครับ อยู่ที่ 25 เมตรนะครับ ยิ่งดูดตื้นเท่าไหร่นะครับ น้ำก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างจังหวัดอ่างทองเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ 20-25 นะครับ ตรงนี้สังเกตว่าที่มันอ่อนลงเพราะมีคนบังข้างบนนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างบังแผงเราอยู่ข้างบน